ง่ายๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ C บ้านเราคุณพ่อคุณแม่บ้านคุณพ่อคุณแม่มีมีเจ้าเจ้าแมวอยู่ แมวก็สัญลักษณ์แทนตัว C นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cat C แปลว่าแมวค่ะ อ่าคุณพ่อคุณแม่จำง่ายๆ บ้านคุณพ่อหรือบ้านคุณแม่เลี้ยงแมวนะคะ เบื่อเรียกชื่อมันภาษาไทยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เรียกมัน cat ซะ cat ที่มันขึ้นต้นด้วยตัว C นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเริ่มจำได้นะคะ ส่วนส่วนสิ่งของ ที่ขึ้นตัว C นำหน้านะคะ ผักเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียก vegetable vegetable ที่แปลแปลว่าผักนะคะ ประเภทที่เราจะจำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือแครอทนะคะ แครอทนี่ตัว C ขึ้นก่อนเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คือตัวนี้นะคะ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก แล้วก็รถยนต์ที่คุณพ่อแม่นั่งทุกวันตัว C ขึ้นก่อนแน่นอนค่ะ car รถยนต์นะคะ คุณพ่อคุณแม่นั่งตัว C ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ และสำคัญที่สุด ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดบ้านไหนที่เลี้ยงเจ้า วัวนะคะวัวเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าที่เป็นแม่วัวเขาเรียกว่า cow ภาษาภาษาไทยเขียนว่ายังไงคออาวอ cow cow ที่แปลว่าแม่วัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขาแม่วัวนะคะ พ่อวัวเขาเรียกว่า ox นะคะ คนละเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณพ่อคิดคุณแม่นึกถึง cow ปุ๊บก็จะคิดถึงเสียงวัวเลยค่ะ ร้องเอ่อ จะออกลูกออกเต้าเนี่ยก็คือแม่วัวคือคือตัว cow สิ่งของคุณพ่อคุณแม่คิดถึงรถยนต์นะคะสำหรับตัว C นะคะ แล้วก็ เรื่องของผักคือ vegetable ผักก็คือ carrot ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะเพราะฉะนั้นตัว C จะมีตัวอย่างให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูหลาย ๆ เรื่องนะคะ ฝึกเขียนและทำความเข้าใจว่านี่แหละคือที่มาของตัว C นะคะ ต่อไปค่ะคุณพ่อคุณแม่คำต่อไปคือตัว D นะคะลำดับที่เท่าไหร่แล้วคะ ลำดับที่ สี่ค่ะท่านคะลำดับที่สี่นะคะ ตัว D ตัว D นี่เราเราคิดถึงสัตว์บ้านเราคิดถึงอะไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่คิดถึงเป็ดเลยค่ะ duck แปลว่าเป็ดค่ะ คุณพ่อคุณแม่คิดถึงเลย คิดถึงตัว D วิธีการเขียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าใจว่าเขียนง่ายมาก จะ D ใหญ่หรือ D เล็ก คุณพ่อคุณแม่ก็คิดถึงเป็ดค่ะ เป็นหลัก กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง นั่นแหละคือตัว D ค่ะ คุณแม่ขาคุณพ่อขาจำแค่นี้นะคะ D เป็ดค่ะ duck เป็ดนะคะ คุณพ่อคิดถึงว่าเออเพลงเก่าสมัยของเราก็คือ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องและมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา คุณพ่อคุณแม่คิดถึงตัว D เลยนะคะ D ที่แปลว่าเป็ดนะคะ อ่าถ้าสัตว์ล่ะคะ สัตว์คุณพ่อคุณแม่คิดถึงอะไร คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเจ้าเจ้าสุนัขบ้านเราไหมคะ หรือเรียกว่าหมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ D นำหน้าก่อนนะคะ นอกจากสัตว์เนี่ยที่นอกจากว่าเจ้าเป็ดแล้วก็จะมีเจ้า dog dog คือหมานะคะ ห้อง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 เนี่ยมาเลยค่ะ สัญลักษณ์คือ dog ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หมาสุนัขบ้านเรา ถ้าคุณพ่อคุณแม่เบื่อเรียกมันภาษาไทยนะบ้านเรา คุณพ่อคุณแม่ก็เรียกมัน dog นะคะ เรียกมัน dog แล้วก็สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มันมีชีวิตนะคะ แต่ว่าเจ้ากวางเนี่ยมันอยู่ในป่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า deer deer แปลว่ากวางค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขออนุญาตนะคะ สัตว์ที่มีชีวิตเนี่ย เป็ด หมา กวาง คือ deer เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ตัว D มันมาอย่างนี้นี่เอง มันแปลว่าอะไรนะคะ อย่างคุณพ่อคุณแม่บางบ้าน ชอบซื้อของให้หลานๆ ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาเนี่ยนะคะ ทุกประเภทเขาเรียกว่า doll ค่ะ คุณพ่อคุณแม่มันจะขึ้นต้นด้วยตัว D มาก่อนนะคะ เดี๋ยวคำศัพท์ลึกๆ ลูกจะค่อยๆค่อยๆสอนไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า เอ่อ คือลูกไม่อยากให้คุณพ่อคุณคุณพ่อคุณแม่กังวลค่ะ ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่กังวลมากว่า เอ๊ะนายกชอบพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ฟังแล้วไม่เข้าใจงง ฟังแล้วยังงงงอยู่เลย ความหมายนะคะ เอ่อ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทำความเข้าใจว่า อ๋อ ศัพท์บ้านเรา ภาษาอังกฤษเข้ามาอิงแบบนี้นี่เอง คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เข้าใจในสิ่งที่ที่ลูกได้สอนไปนะคะ